หันมาเป่าแคนดีกว่าไม่หางานบวชเยอะว่ะ
อืมโอ้โหพวกแคน โอ้โหแต่ชอบมือเบสมันจริงๆไอสัตว์โอ้โหเดินตามเลย แม่งเดินแบบโอ้โหแม่งเดินอย่างกับไอ้พวกแบนโจแมนอะไร
ผม
แม่งเดินเดินตาม
ผม นั่งอยู่ในบ้านผมชอบมองครับ
รถใสเลย
เดี๋ยวมาอีกแล้ววงอะไรอิเล็กโทรนมันวงแคนมันวงอะไรมันก็ไม่รู้
ไอ้มือแต่มือกลองก็มันสุดนะโอ้โหถ้าเล่นสามพยางค์บ่อยตุ๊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 
จอดรถเนี่ย อื้อหือแบบยิ่งยิ่งกว่าเลยครับ
ยิงสามพยางค์สนั่น แล้วเล่นซิมเบเลตอีกต่างหากแม่
โคตรมันเลยครับ
เดินเหงื่อตกเลย
โอ้โหไอ้มือเบสแม่ สลับอยู่นั่นแหละ